สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาฟืนด้วยค่ะ ตามวิถีเด็กบ้านนอก อันนี้ต้น ต้นหยังฮึ
ต้นบ่ว่านะ
ไม่รู้
โอ้ย
รอบๆไถนาค่ะเพิ่นก็เลยให้เอาฟืน
เรื่องมันกล่องแรง
ร้อนมากเลยค่ะมื้อนี้ ร้อนซุมื้อล่ะค่ะ
ตัดเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม มาแล้ว
เบิ่งนา ชมนา
ไปก่อน
เรามาเบิ่งหม้องนี้เด้อค่ะน้ำบกบกเลยค่ะ นี่ น้ำบกคัก มันร้อนหลาย นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พาไปเบิ่งอันที่สอง
ไปเนี่ย
แก้มันแล้วก่อน
อ่ะ
แข่งกันนะพ่อ ยัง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 